อัดคลิปแล้วไม่สนแล้วสวัสดีจ้าทุกคนวันนี้มาพบกับ Heartbeats Speed โซนเหมือนเดิมนะ โอเค
โอ้ย
งง
เป็นไรอ่ะ
งง โอ้ยพายุเข้าพายุเข้าเดี๋ยวกูไปปิดหน้าต่างก่อนโอเค
พายุบ้านใครอ๋อ
พายุสีขาวเป็นประกายในราตรี
ดีขึ้นลาเหรอ
งงแล้วทำไมพี่ก้าวอยู่ฝั่งนู้นนะ
มันย้ายที่ไม่ได้
โอ้ย
มาแล้วค่ะคุณผู้ชม1,800,000 คนนะคะขอบคุณที่รับชมค่ะ
พี่กายหนูกดอะไรอ่ะคอมหนูมันเป็นอย่างเงี้ย
โอ้ยใครแชร์หน้าจอแหลกมาก
เซนหน้าจอ
ที่เข้ามาได้ไง
มาก
เป็นอย่างเงี้ย
จอมึงดำมากอยู่
ดำมัน
พาแล้วเหรอ
เลยตอนนี้
งงจอหรือ
อ๋อ
จอหรือกี
รู้ได้ไง
อ่านว่าอะไร
จอหรือกีเอาดี
แล้วอีก้ามาตอนไหนเนี่ย
อ่านว่าอะไรข้างล่างที่มันมีปุ่มให้กด
อ่านว่ากี่มิติออนออฟปะเก
ให้คอมพัง
ๆนี่โอ้ my god don't you know I'm a sandwich
งงกด restart มาที
โอเค งงอีก
ยา
อีก้ามึงยิงแค่ไรเฟิลกูก็ตายแล้วเนาะเลิกสไน
โอ้ยโลแล้วโลแล้ว
โอเค
งงสรุปกดอะไร ปล่อยให้คอมมันพังไปอย่างนี้
งงอาทิตย์อยู่ห้ามพูดคำหยาบอีสัตว์
กูงงมากอีก้ามาตอนไหนอีสัตว์เมื่อกี้กูส่องยังไม่เห็นมาเลย
เดี๋ยวแล้วเมื่อกี้
เอาเมื่อกี้เป็น ไม่รู้เหมือนกันมันออกมาเอง โอ้
โอเคคอมหนูคิดละ
โอ้ my god
หัวห้อง
บอมไม่ออก
ปกติ
หัวห้องเล่นกูแล้ว
โอเคเล่นอะไรก่อน เออแล้วทำไมเอเวสอยู่ทีมกู
อะไร
เอวิสอยู่ทีมกูได้ไงแล้วทำไม ENGD ไม่อยู่ทีมกูเนี่ย งงอ่ะ
เขาเป็นจะ
โอเค งงอ่ะเพื่อนบ้าน say hello อะไรโอเค
เซโลโอเค
อันสกายโอเค
เขารู้แล้วไม่ต้องพูดหลายรอบก็ได้ควาย
โอ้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 เน็ตเน็ตเน็ตอบตโอเค
งงอ่ะเนี่ยเราบตอนหนึ่งแมตช์
ทำไมมันสู้ชีวิตจังเลยเกมเนี้ยเกมนี้สู้ชีวิตจัง
เกมสู้ชีวิต
งง ENGD มึงจะเอาความไปฟาดหัวใครก่อนน่ากลัวแบบฆาตกรโรคจิตอะโอเค
หัวตัวเอง
มีควาย
งงตัวเอง งงพูดแล้วเขาตัวเองหมดเกะ โอเค
โอเค
เยี่ยมเลย
ใช่ไหมคะ
โอ้ย
แต่ตีเลิก
มาดูมิจี
โอเค งงทำไมต้องเล็งกูอีควายคนมีเป็นหมื่นเป็นแสนล้านคน
กินหมดเลย
ทำไมต้องเล็งกูด้วยเพราะความสวยกูใช่ไหม
ทำไมโอ๊ย
โอเคมั่นใจเกียม
เป็นไรชอบอยู่แบบนี้
โอ้ยดีเนาะ
ไม่เชื่อมาดูมิจี
อยากเล่นน้ำมาดิ
เออร้อน
มายาลาบโชว์พิธิหารโอเค
ไม่เชื่อมาดูมิจี
งง
มาดูมิจี
งงอ่ะ
จริงไหม
มาดูมิจี
ทุกคนลืมเปล่าว่าพี่ก็อัดคลิปอยู่
เอาเหรอ
ไม่ให้ดูเนาะมิจี งงอัดไปเลยคอไม่โนสนโนแคร์ไม่มีคนดูหรอกกูดูเองคนเดียวก็ครบ100 วิวแล้วเชื่อ
บูลลี่นะบูลลี่ตัวเอง
งงอ่ะ
เออบูลลี่อ่ะเข้าข่ายบูลลี่กีนะ
เฮ้ยอาจิโร่โฮมุระ
น้องไม่มีคนทำอะไรเนาะ
เนี่ยโล
โอ้ยโอเค
มึงอาชิระยิงบอมตัวเอง
ได้เนาะ
อย่าไปพูดให้
โอ้ยขีดกันหมดเลย
นี่
เจ
เลิกกรีดร้องเป็นสาวอยู่นั่นแหละโอเค
เออก็กรีดได้เลย
ระดับสามารถแม่ตี
อะไรอ่ะอย่ามาดับกันนะมาดับ
โดนแน่ดับทองมาทองข้าง
ถ้าไม่เชื่อมาดูมิจี
มาดูจิ
ๆทองข้างกูก็กูเอวหักเลย
ก้าวทำที่อะไร
เอวบิด
งงกูดูกูยิงบอมใส่ตัวเอง
โอ้ย
โอเคเลิกเนาะจะไปยิงไข่อะไรก่อน
โอ้ยว่าแล้วว่าแล้วโอเค
โอ้ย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 
ได้อยู่แล้ว
ว้ายว้ายไอตี้อยากจองเวจะเลยโอเคนี่ งงอ่ะ
เขารู้ไหมเนี่ยที่นี่มันแคมป์เนี่ยจัดเอ้ย
เขาจะรู้ไหมเหอะ
โอเคมาอะไรก่อนเนาะไม่มี
งงอัดคลิปอยู่เนาะถ้าพี่มุกมาดูเนาะโอเค
มันไม่แคมป์แล้วน้องมาโดนกูด่ามันไม่แคมป์แล้ว
พี่มุกเขารู้ไหมเนี่ย
โอเคเลิกแคมเนาะ
รู้แหละ
เกียมนะนินทาใครเกียมโดนออกคลิปเลยนะ
กับตอนนี้สีฟ้า
งงนินทาใครกูไม่ตัดนะกูลงเลยนะเจอ
เออ
มึงโดนแน่
โดนแน่แม่ประนอม
กล้า
เดี๋ยวเจอ
ด่าแน่อีพี่ก้า
ปลาร้าดองของปลาร้าดองโอเคปลาร้าบองของพระบิดา
คลิปนี้ไปให้พี่มุกดูเนาะ
โอ้ย พี่มุกอยู่กลางอยู่กลาง
โอเค
อยู่กลางมันได้เลย
พี่มุก
กรีดออกมาค่ะ
พี่มุกเออ
กรีดออกมาค่ะ
รู้จริงเหรอ
ฉันว่าเขาไม่รู้
โอเค
เขาไม่รู้
ไม่รู้จะไปรู้เหรอ
เออจะไปรู้เหรอ
มายาลาบเสมอก็ชนะแล้วเนาะมายาลาบ
ยอมนะเกียมประยุทธ์มาดูคลิปนี้โอเค
ถ้ามายาลาบตัวเล็กก็เกียมเลยนะ
ประยุทธ์มาดูคลิปนี้แล้วก็กรีดออกมา
อย่า
ด่าอบต
มายาลาบยิงอะไรก่อน
ยิงกี
เอาเข้ามาในดินดิโอเค
อ๋อเอามาดีเลยเนาะ โอเค
แล้วเขาก็จะไม่เข้ามาอีก
โอเค อุ้ย
ก็จะไป
โอ้
แก
โซวาวงงอ่ะ
งงว่ะเวอร์มาก
นั้นเป็นกระเทย
งงเวอร์อะไรก่อนมันมีเรดาร์เนาะกูลืมโอเค
ให้ตายยังไงเขาก็คงไม่รักดี
โอเคเกียมออกซิงเกิลใหม่
จับสาวมั่น
อีมุกโดนอะไรเอ้ยโดนสไนขา
ช่วยด้วยติด
อีวิทลักรอบหลังเลย เข้าหลังเลยไอ้วิท
เอวลั่นตัน
ว้ายว้ายช่วยด้วยนะทุกคน FC FC ตาม
โอเค
อาที่
อ๋อ FC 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 D FC ซูสีไทเฮานี่ไม่มีคนยิงไปก่อนยิงไปก่อนอุ้ยมีคนมีคนโอเค งง
ติดต่อหน้าเลยอ่ะ
เดี๋ยว
งงอ่ะ
กูสู้ชีวิตมากจัด
ก็จบกันไปแล้วครับกับคลิปที่สวยขอบคุณครับ